สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ที่จะลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะผู้ที่จะลงทะเบียนผู้สูงอายุก็คือ วันนี้วันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะก็เป็นหมดเวลาในช่วงแรกสำหรับท่านใดที่เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์หกนะจ๊ะ ค่ะท่านสามารถที่จะไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้อีกครั้งหนึ่งรอบหนึ่ง ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะก็จะปิดอยู่ช่วงเดือนเดียวก็คือเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะก็ฝากประชาสัมพันธ์มายังผู้ที่จะไปลงทะเบียนผู้สูงอายุนะจ๊ะเดือนธันวาคมค่ะก็จะปิดปิดปรับปรุงระบบกันเดือนเดียวนะคะค่ะสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเขตไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบต.นะจ๊ะค่ะก็ เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จะไม่มีการเปิดรับลงทะเบียนนะคะค่ะก็ฝากประชาสัมพันธ์มายังทุกทุกท่านกันจะเปิดอีกช่วงหนึ่ง เปิดอีกช่วงหนึ่งในตั้งแต่วันที่เอ่อตั้งแต่เดือนมกราคมถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะก็เหมือนเดิมเช่นเดิมค่ะท่านใดที่มีภูมิลำเนา มีภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนท่านก็สามารถที่จะไปยื่นลงทะเบียนได้เอกสารก็เหมือนเดิมนะจ๊ะก็เหมือนเดิมค่ะสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่ท่านมีภูมิลำเนาอยู่นะจ๊ะแล้วก็ กรณีท่านที่จะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารค่ะก็ได้ทุกธนาคารค่ะก็สำเนาหน้าบัญชีธนาคารกันเลยนะคะค่ะสำหรับในช่วงแรกหมดไปแล้วอีกรอบนึง เริ่มปีหน้ามกราคมถึงสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะก็หวังว่าหลายๆท่านค่ะหลายๆท่านนะคะค่ะก็ช่วงเดือนธันวาคมนี้ไม่ต้องไม่ต้องไปเปิดเออไม่ต้องไปลงทะเบียนนะคะค่ะก็พบกันในช่วงในปีหน้าในปีหน้าค่ะก็หวังว่าคลิปที่ดิฉันลงกันในวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังกันทุกทุกท่านกันนะคะอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆสิทธิสวัสดิการของผู้สูงอายุผู้พิการเด็กแรกเกิดทุกอย่างเลยนะคะหรือท่านใดสงสัยสามารถที่จะผ่านคอมเมนต์ค่ะถ้าตั้งคำถามมาได้เลยผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ตกค้างค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ